สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เร็วมากเลยค่ะ แป๊บๆก็จะวนกลับมาถึงหน้าหนาวอีกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินไปส่งอายุมิจังที่ปากซอยค่ะ เขาก็จะมีรถบัสมารับทุกวันนะคะที่ปากซอย ก็จะเดินไปร้องเพลงไปแบบนี้ทุกวันค่ะ หลังจากส่งอายุมิจังเสร็จแล้วนะคะ ช่วงสายๆวันนี้ก็ต้องมีไปโรงเรียนของอายุมิจังเหมือนกันค่ะ ที่โรงเรียนเขาจะมีครูมาฝึกสอนให้กับอนุบาลปีแรกนะคะสำหรับการออกกำลังกาย การวิ่งแข่งสำหรับฤดูร้อนปีหน้าค่ะ อายุมิจังก็ใส่เสื้อสีแดงนะคะ ตัวเขาก็จะเล็กๆเหมือนเชอรี่ค่ะ วิ่งก็จะออกตัวช้านิดหนึ่ง รู้สึกว่าเขาจะตัวเล็กแล้วก็อายุน้อยที่สุดในห้องค่ะ เสร็จจากโรงเรียนอายุมิจังนะคะ ก็แวะมาที่คาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ มากับแม่บ้านเพื่อนคนญี่ปุ่นนะคะ ที่อยู่แถวบ้านเชอรี่ เขาบอกว่าร้านนี้เน้นเป็นพวกอาหารสุขภาพค่ะ ก็เลยอยากจะมาดูการจัดจานสลัดผักนะคะ แล้วก็จะจำไปจัดจานที่บ้านค่ะ แต่ว่าลืมถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายแค่จานสลัดผักของตัวเองนะคะ เป็นจานใหญ่ๆมากเลยค่ะอันนี้ ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับอายุมิจังค่ะ วันนี้ก็เลยแวะมาที่ร้านมือสองค่ะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้ามือสองนะคะ ลด 20% ก็เลยแวะมาเดินเล่นค่ะ ก่อนที่จะไปรับอายุมิจังนะคะ ก็แวะมาหาพวกจานใหญ่ๆนะคะ อยากจะไปใส่พวกจานสลัดผักค่ะ แต่ว่าไม่เจอนะคะ จานน่ารักๆก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมาค่ะ ตอนนี้ก็รับอายุมิจังกลับถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะชวนอายุมิจังมาทำขนมคุกกี้ค่ะ เป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตค่ะ ขนมเพื่อสุขภาพ ช่วงนี้ก็จะทำขนมที่ลดพวกแป้งสาลี ลดน้ำตาลให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ไปเจอข้าวโอ๊ตนะคะ กล่องละครึ่งกิโลค่ะ 50 เยนก็ประมาณ 10 กว่าบาทนะคะ ก็เลยซื้อมาเลยค่ะ 10 กล่องนะคะ
ใส่ให้หน่อยค่ะ
ก็ประมาณ 5 โลค่ะ
ใส่
ราคาถูกมากนะคะ ก็เลยซื้อมาตุนเก็บไว้เลยค่ะ เอาไว้สำหรับทำขนมของว่างให้เด็กๆค่ะ
50นะคะ 50 กรัม
ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะมีอายุมิจัง เชอรี่ก็ทำเป็นพวกขนมพวกนี้บ่อยนะคะแต่ว่าไดจิเขาไม่ค่อยชอบกินค่ะ
หรือยังไฟยังคะดูสิ ไฟยัง
แต่พอมาปีนี้เขาเข้าชมรมบาสเกตบอลค่ะ เขาก็ชอบกินพวกขนมโปรตีนค่ะ เชอรี่ก็เลยลองหันมาทำอีกครั้งแล้ว
พอค่ะอะไรคะอันนี้ โอ๊ย
ให้เขาลองกินดูเขาก็ชอบนะคะ ก็เลย
ไม่ใช่นี่ใช่นี่เดียวค่ะอันนี้
ช่วงนี้ทำบ่อยค่ะ ส่วนอายุมิจังเขาก็ชินกับพวกขนมธัญพืชค่ะ
อันนี้ด้วย อันนี้ค่ะ
ก็เลยกินได้นะคะ คุกกี้ข้าวโอ๊ตที่เชอรี่ทำวันนี้นะคะ ก็ทำง่ายแล้วก็ทานง่ายค่ะ ก็จะมีแค่น้ำมันมะพร้าว ข้าวโอ๊ตแบบปั่นแล้วก็ไม่ปั่น ไข่1ฟอง แล้วก็จะใช้เป็นผลไม้อบตากแห้งนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งแทนน้ำตาลค่ะ ผลไม้ที่เชอรี่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมะเดื่อที่เชอรี่ตากแห้งไว้ช่วงฤดูร้อน แล้วก็อินทผลัมหรือจะใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ มาแทนความหวาน แล้วก็ใส่พวกถั่วเปลือกแข็งค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะขึ้นสูตรไว้ให้นะคะ เพราะว่าทำง่ายเด็กๆก็ทานได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยใส่ โอ้ย ใส่นี่ค่ะ เอามาใส่นะ ใส่นะ
ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็จะแข็งตัวเร็วนะคะ ต้องรีบผสมค่ะ ไม่งั้นมันจะผสมยากค่ะ
ปั่นอันนี้หน่อย
ส่วนถั่วนะคะ ก็จะปั่นหรือไม่ปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เชอรี่จะปั่นละเอียดนิดหนึ่ง เพราะว่าอายุมิจังเขาไม่ชอบอะไรที่แข็งๆนะคะ ก็เลยปั่นให้เขาละเอียดนิดหนึ่ง จะเอาไปตำให้แบบหยาบๆก็ได้นะคะ
นิ้วนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ นิ้วนี้อยู่ตรงนี้ จะไปไหนอุจิเหรอ มารุมารุลูกมารุมา โอเคค่ะ
ช่วงนี้นะคะ อากาศเย็น 4 โมงเย็นนี่ก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้อายุมิจังก็อยากจะออกไปเล่นข้างนอกแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะพาอายุมิจังออกไปเล่นข้างนอกแป๊บหนึ่งค่ะ
ไปเล่นแล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาทำอาหารมื้อเย็นต่อค่ะ
ไปไหนคะลูก มาเสร็จแล้วไปด้วยกันลูก ไปด้วยกันลูกไปด้วยกัน
ส่วนผสมก็เข้ากันแล้วนะคะ เชอรี่ก็จะปั้นเขาเป็นกลมๆ แล้วก็กดให้เขาแบนนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเขาเข้าอบก่อนที่จะออกไปเล่นกับยูมิจังข้างนอกนะคะ เข้าอบไฟที่ 170 หรือ 180 องศานะคะ อยู่ที่ความบางของคุกกี้ค่ะ ประมาณ 20 นาที แล้วก็มาลดไฟเหลือ 120 องศา ไล่ความชื้นประมาณ 10 นาทีค่ะ
ซ้ายแน่ อันไหนคะลูก
あれあれご飯。
เขาปิดประตูกันหมดแล้วลูก อันนี้ทำโอนิกิริเหรอคะ
お
อันนี้โอนิกิรินะคะ
あれあれどうしたあれ。
เด็กกินไม่ได้นะคะ ห้ามกินรู้ไหมคะ เล่นได้แต่ห้ามกิน โอเคไหม โอเคไหมคะ
คุกกี้เย็นแล้วก็เก็บใส่กระปุกเก็บไว้กินได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ แต่ว่าก็อยู่ไม่ค่อยถึง 2-3 วันนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบกินค่ะ ก็จะมาเปิดกระปุกหยิบกินเรื่อยๆค่ะ
หมดเอง ผักบุ้งก็พอมั้งนะลูก เดี๋ยวกินไม่หมด ขอบคุณค่ะ มาขโมยแล้วดูดิ เราสองคน เอาผักบุ้งให้น้อง น้องผักบุ้งอัน เอาถุงหมดอ่ะ ไม่ถึงพรุ่งนี้หรอก
ก็ได้เวลาทำมื้อเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นสลัดอกไก่ค่ะ เนื้อไก่ที่ซื้อมาไว้นะคะ ห่อม้วนไว้แล้วนะคะ ก็จะมาม้วนแรปเพิ่มอีก2ชั้นค่ะ แล้วก็จะห่อเป็นกระดาษฟอยล์เพิ่มอีกชั้นนะคะ เพื่อเวลาที่เอาไปในลวกน้ำเดือดจัดๆนะคะ น้ำเขาจะได้ไม่ซึมเข้าไปเยอะนะคะ
ให้น้องนี่สิเอ้ย
ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดือดปุดๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็เอาอกไก่ที่ม้วนไว้นะคะ ใส่ไปในหม้อค่ะ ตั้งเวลาไว้ 30 นาทีค่ะ ระหว่างรออกไก่สุกนะคะ เชอรี่ก็จะไปทำอาหารจานอื่นต่อเลยค่ะ มีปลาแซลมอนเหลือค่ะ ก็เลยจะเอามาปรุงรสเกลือพริกไทยขาว แล้วก็คลุกแป้งทอดกรอบย่างบนกระทะนะคะ แล้วก็ราดข้าวให้คนละถ้วยค่ะ แล้วก็จะทำเป็นสลัดหัวไชเท้าทูน่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าที่เชอรี่หั่นเป็นเส้นยาวไว้นะคะ ก็จะมีเป็นหัวไชเท้า แล้วก็เป็นผักแคลลวก แล้วก็หอมหัวใหญ่สีแดงนะคะ แล้วก็เป็นทูน่าค่ะ ปรุงรสด้วยมายองเนส แล้วก็เกลือพริกไทยขาวค่ะ อกไก่ที่ลวกน้ำทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ก็สุกกำลังพอดีค่ะ ข้างในก็สุกพอดี แล้วก็ข้างนอกก็เนื้อไม่แข็งนะคะ กำลังพอดีค่ะ มีกระเจี๊ยบอยู่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาลวกน้ำสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปยำกับกิมจิ แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาไปดองกับซอสเมนซูยุไว้สำหรับทานพรุ่งนี้ค่ะ
ติดลูก มีใช่ไหมคะอ๋อโอเค ไม่ถือซุปไปหรอก
はい、第一です。何ですか？
เจ๊จิลูกเอาถ้วยไหนลูก ついてる、サラダついてるよ。จิทำหนูนะคะโอ้ หมดปลาไม่ต้องกิน <laughs> ใช้อันนี้มันไม่ได้ลูกเดี๋ยวมาไปเอาอันเล็กมา อะโวคาโดไหม กินข้าวเสร็จก่อนมาม่าให้ดู
โอเค
สุก โตเมโต้ไหมคะโตเมโต้ไหม กินแต่ข้างในอีก โอ้ย
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเสมอนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ฟักทอง
วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ